ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้ มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ meme coin ด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการฝาก Luna Classic ดอกเนี่ยประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วันนะครับ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนนะครับ คิดเป็นรายปีนะ ในในรอบนี้เขาคิด ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะมีการปรับลดตามนั้น ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ฝากกระดาน Binance สภาพคล่องดีเหรียญเยอะนะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เอาเรามาพูดถึงเรื่องของเหรียญมีมเหรียญและเอ่อข่าวแรกนะครับ ก็จะเป็นข่าวของแซมแอลแมนกับอีลอนมัสก์นะสองคนเนี้ยก่อนที่จะมีคดีความอ่ะจริงๆคือมีปัญหากันตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับ เนื่องจากว่า ซึ่งแซมแอลแมนเนี่ยเขามีเรื่องกับอีลอนมัสก์เนาะอีลอนมัสก์ฟ้องนะครับ เรื่องของการทำผลิตภัณฑ์นะครับของพวกอ่า Chat GPT Open AI อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งแซมแอลแมนเนี่ยได้ไปแยกบริษัทของตัวเอง แล้วก็เปิดเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรนะครับ แต่ไอสิ่งที่โดนกล่าวหาเนี่ย ก็คือว่าลับหลังบริษัทที่แยกออกไปเนี่ย คือตั้งใจที่จะเปิดให้ Microsoft หรือเปล่านะครับ อันเนี้ยต้องไปดูตัวของ Account ตัวของบัญชีนะ ว่าไอการเก็บหรือรับสมัครรายเดือนน่ะที่จะใช้ตัวโปรแกรมของเขาเนี่ย มันมี Microsoft Backup อยู่เบื้องหลังหรือเปล่า ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องดูกันนะครับ คือเขามีเรื่องตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วเราก็ในช่วงนั้นน่ะแซมแอลแมนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์เทสลานะ ซึ่งข่าวนี้ผมไม่ได้ตามนะครับ ก็ไปมีเรื่องคุยกันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเทสลาก็สร้างความไม่พอใจอะไรกับอีลอนมัสก์แหละ แต่การฟ้องเนี่ยนะครับ ดูเหมือนไม่ค่อยมีมูลเหตุเท่าไหร่เนาะ นะครับ แล้วส่วนตัวผมคิดว่า เขาตั้งใจจะเบรกเหรียญ Worldcoin นะ อีลอน มัสก์ตั้งใจจะเบรกเหรียญ Worldcoin นะครับ เพราะว่า Worldcoin เนี่ยมันมันโตมาเยอะละ นะครับ แล้วมันน่าจะเบียด เม็ดเงินจากเหรียญตัวอื่น อย่างวันนี้ตัวของ เอจิก นะครับ ก็มีการปรับตัวขึ้นมาถึงหนึ่งดอลลาร์แล้ว นะครับ ในระยะเวลาอันสั้นนิดเดียวเอง นะครับ เราก็เหรียญอื่นๆ อย่างเฟสก็ปรับตัวขึ้น เราก็ Worldcoin ก็มีการลดลง ฉะนั้น ส่วนใหญ่เนี่ย ในตัวข่าวเนี่ยมันจะเป็นสงครามอะนะ ของ Open AI กับ Chat GPT ผมเชื่ออย่างนี้นะครับว่า อีลอน มัสก์ อ่ะตั้งใจ จะกาว พวก Grok AI นะครับ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ พวก Chat GPT หรือ Open AI ของตัวเอง นะครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่าพวก Baby Grok หรือ Grok AI เนี่ย หรือตัวของ Grok นะ เร็วๆนี้ อาจจะแรง นะครับ ซึ่ง Grok AI เนี่ย ตอนนี้คือ ศูนย์สอง ตัว เนาะ อ่ะ ศูนย์สอง ตัวนะครับ Grok AI นี่คือ ศูนย์สอง ตัว อุปทานประมาณพันล้าน นะครับ ถ้าเกิดจะขึ้นมาอยู่ในอันดับ สองร้อย อันดับแรกได้เนี่ย ราคาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ผมว่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับ ก็คือพยายามที่จะปรับตัวของ Grok AI เกิดขึ้น เพราะเขาต้องการที่จะพัฒนา ตัวของ Grok AI เนี่ย ไปในทิศทางต่างๆนะครับ ฉะนั้นเหรียญเนี่ย ที่จะได้รับเงินเม็ดเงินจาก Grok AI ตรงๆนะ ก็จะมี Grok A Grok นะ เราก็เหรียญ Bad Idea AI อันนี้จะเป็นเหรียญที่ใช้ Chat GPT ของทาง Shiba นะครับ เหรียญ Turbo มันไปแล้ว ฉะนั้นผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะครับ Turbo เป็น Chat จี พี โฟร์ นะครับ ก็น่าจะขึ้นเหมือนกันแต่ว่าน่าจะไม่เยอะ นะครับ เราก็ช่วงนี้ ดูเหมือนอีลอน มัสก์ไปปั๊ม Dogecoin FLOKI TokenFi นะครับ PEPE เยอะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย แกตั้งใจจะเอาไปโผล่โปรเจกต์ไหน เหรียญไหน ผมว่าการปั่นขึ้นเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะปั่นให้เยอะ แต่หลายคนก็บอกว่าเยอะนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมอ่ะ คือมันไม่เยอะไปถึงแบบหนึ่งสตางค์หนึ่งดอลลาร์หรอก นะครับ เพียงแต่การขึ้นมาครั้งนี้ ตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเม็ดเงินที่เกี่ยวกับพวกเหรียญ AI เนี่ย จะไปกองอยู่กับโปรเจกต์ไหน ถ้าตามข่าวนี้จริงๆ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นพวกสาย Chat GPT นั่นแหละ ในเครือของ Elon Musk นะครับ ก็เลยมีการปรับลดคือพยายามที่จะให้ Worldcoin เนี่ย มันถูกจำกัดสักหน่อย เนาะ ก็เลยน่าจะขัดขากันสักหน่อยนะครับ แต่ไม่หรอกนะครับ เขาเขาให้คิวกันนะเพราะ Worldcoin มันก็ขึ้นมาก่อนเหรียญอื่นๆนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา แล้วอีกหน่อย Worldcoin ก็จะเป็น เป็นเทคโนโลยีเป็น layer สองของ Ethereum ด้วย ต่อมานะครับ เป็นข่าวของชิบะ อันนี้ข้อข้อมูลมาจาก Crypto One Alert การเคลื่อนไหวธุรกรรมภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงณที่ข่าวเนี่ยเริ่มนะครับ Robinhood ได้รับการโอนโทเค็นของ SHIB จำนวนประมาณ สาม ล้านล้านโทเค็น มูลค่าประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์จากกระเป๋า Unknown Wallet นะครับ ก็ประมาณ สาม ล้านล้านโทเค็น แล้วก็ประมาณ สี่สิบเก้า ล้าน ยู เอส ดี นะครับ เรื่องของชิบะเนี่ยมาประมาณนี้ ฉะนั้นคนที่ปั๊มตอนนี้ที่ปั๊มช่วยตัวชิบะนะ ณ ตอนนี้คือ Robinhood นะครับ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งด้วย ต่อมานะครับ มาข่าวของ FLOKI ด้วยกัน FLOKI ช่วงนี้ทะยานขึ้นเร็วนะ เขาบอกว่าประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ขึ้นจาก ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ขึ้นมาถึง พัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แล้วมั้งนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจาก ที วี แอล ของ FLOKI นะครับ เกินกว่าประมาณ สามร้อยหกสิบหก ล้านดอลลาร์นะ ก็เผยเห็นว่า FLOKI เนี่ย stake เนี่ยมีคำสั่งมากกว่า สองร้อยสามสิบเก้า ล้านดอลลาร์นะครับ ก็คนมีการ stake เยอะนะครับ แล้วก็ FLOKI File Locker มีมูลค่าถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ตัวเลข ที วี แอล ก็ปรากฏ ก็ทำให้เห็นนะครับว่าตัวเนี้ยคือ FLOKI stake เยอะ ทำให้เกิด supply shock เรามีเรื่องของการเผาอีก ซึ่งเรื่องของการเผาเนี่ย ผมก็ต้องย้ำนะครับว่ามันจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาของ FLOKI ไม่น่าจะไปได้ไกลมากกว่านี้นะครับ ถึงแม้ว่าผมอาจจะบอกผิดไปในช่วงราคาอยู่ประมาณ แปดพัน เก้าพัน ยังไม่ขึ้นมากกว่านี้หรอกนะครับ มันก็ขึ้นต่อ แล้วผมก็คิดว่าการขึ้นต่อของมันเนี่ย คือคือขึ้นไปได้นิดหน่อยนะครับ ให้ไปเท่ากับ high เดิมตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่าผมไม่ได้ดู high เดิมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่อยู่ประมาณ พัน สองพัน สามพัน นะครับ ที่ศูนย์สามตัวนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วผมก็คิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ย FLOKI น่าจะเจอ flood นะครับ ราคาก็น่าจะร่วงลงหรือไม่ก็ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ อาจจะไปเจอ เจอเรื่องของการถล่มของ บี ที ซี ก็ได้ นะครับ ซึ่ง เจ พี Morgan ก็บอกถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ข้อมูลเกี่ยวกับตัวของ FLOKI เนี่ย น่าจะมีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปอีกข่าวด้วยกัน นั่นก็คือเหรียญ WIF นะครับ dogwifhat ของ Solana เนี่ยนะครับ ก็ ตอนนี้ขึ้นมาประมาณหนึ่งดอลลาร์กว่าแล้ว นะครับ ตอนนี้ผมทำเมื่อวันสองวันก็อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ซึ่ง ผมบอกว่าไม่น่าเกินสามนะครับ ตัวนี้ไม่น่าเกินสามดอลลาร์หรอก แล้ว การที่คุณจะเก็บเหรียญตัวนี้ นะครับ มันก็ ไม่คุ้ม นะครับ เพราะว่ามันแค่เหรียญเก้า นะครับ พอมันจะไปเกินกว่าสามดอลลาร์คือ ต้องไปเท่ากับ บิตคอยน์ แล้ว ไปเก็บเหรียญมีมตัวอื่นดีกว่า ส่วนตัวผมนะ นะครับ เห็นอุปทานหลักแค่พันล้านอ่ะ ผมก็ต้องบอกงี้ว่า ผมดูตั้งแต่แรกมันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ นะครับ ก็ประมาณนี้ ดังนั้นการเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าวาฬเนี่ยเข้ามาเล่นด้วย นะครับ มาเล่นในเหรียญตัวนี้ ก็มีการโอนย้ายเข้ากระดาน Binance นะครับ แล้วก็ เหรียญนี้ก็เข้า กระดานหลักๆเนี่ยทางฝั่งอเมริกาได้ด้วยนะ มันก็เลยได้เล็บ รับเม็ดเงินเนี่ยค่อนข้างดีกว่าเหรียญมีมทั่วไปตัวอื่นๆ ต่อมานะครับ เรื่องของ ตัวของ เอฟ ที เอ็กซ์ เอฟ ที เอ็กซ์ ตอนนี้ อยู่ในขั้นตอนระหว่างการดำเนินคดี และ ตอนนี้เขาขออนุญาตศาล นะครับ ว่าจะมีการ ปลดล็อก สินทรัพย์นะครับ ที่เข้าอยู่ใน คำสั่งของกระดานแล้วกันนะครับ หรือเข้าอยู่ใน โหมดการเอิร์นการสเต็กอะไรของกระดานนะครับ คือปลดล็อกเหล่านั้นออกมา เพื่อจะเอาเงินเนี่ยไปใช้หนี้ให้กับลูกค้า นะ อันนี้ศาลก็พยายามทำตรงนี้นะครับ เพราะการล่มสลายตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่ง การจัดการโดย Galaxy Asset Management นะครับ จะเข้ามา จัดการตรง นี้ให้นะครับ เพื่อจะเคลียร์หนี้ให้กับ เอฟ ที เอ็กซ์ นะ ซึ่งครั้งนี้ก็แปลกเหมือนกันว่า ตัวของโซเนี่ย เอ่อ มันไม่ได้ค่อยถูกปั๊มเท่าไหร่เนาะ นะครับ โซโลนา ผมก็คิดว่าตอนนี้ คืออย่างหนึ่งคือโซโลนาเนี่ย มันขึ้นต่อไม่ได้ อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่า อืม ผมคิดว่ามันขึ้นมาบน บนสุดของ Coin Market Cap แล้วแหละ นะครับ ถ้าเกิดมันจะขึ้นมากกว่านี้ คือมันจะต้องอัดกับ ยู เอส ดี ที กับตัวของ Ethereum ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า นะครับ ซึ่งตรงนี้ เราก็ต้องไปว่ากันนะครับ แต่ Market Cap ของ Solana อยู่ตรงนี้ ถ้าไปเทียบกับ บี เอ็น บี ตอนนี้ Solana ต้องไปประมาณ สี่ร้อย แล้ว สี่ร้อย ดอลลาร์นะครับ แต่เผอิญเนี่ย ผมก็คิดว่าตอนนี้มันมีเหรียญตัวอื่นที่ อ่า เม็ดเงินมันกำลังจะไปเหรียญตัวอื่นอยู่นะครับ มันไม่ได้เหมือนตอนเดือนตุลาถึงเดือนธันวา Solana โตอย่างเดียว นะครับ อันนั้นเป็นเพราะว่าเหรียญอื่นยังไม่ค่อยขยับ อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งตอนตลาดมัน มันแครกอะนะ นะครับ แล้วเขาจะหาจังหวะที่ให้ Solana ขึ้นไป นะครับ อันเนี้ยผมก็ว่าอย่างนั้น เขาเลยช่วงเนี้ยไปปั๊มพวก WIF แทน นะครับ แต่ปั๊ม WIF มันก็ไม่ได้คุ้มอะไรหรอก นะครับ มันก็อาจจะต้องไปดูเหรียญตัวอื่นอย่างไมโล ก็ถามว่าไมโลคนรู้จักเยอะไหมก็ยัง นะครับ WIF เนี่ยยังคนรู้จักเยอะอยู่ เข้ากระดานฟิวเจอร์ทางฝั่งของ Binance ไปแล้วอะไรอย่างนี้ ข้อมูลนะครับมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีลิงก์กลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP Luna Classic Shiba PEPE FLOKI Bonk นะครับ ก็ฝากเอาไว้ละกัน ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ผมหวังว่า Solana Shiba เหรียญมีมต่างๆ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Rich Moon Coin สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม เอ็น เอฟ ที และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX